สวัสดีครับเที่ยวมั่วทั่วไทยวันหยุดทริปนี้ได้ทั้งบุญ ได้ทั้งบุญและได้ทั้งสนุก ขอขอบคุณน้องแก้มช่องไม่อยู่บ้านที่ชวนมางานบุญ งานบวชนาคเพื่อนในวันนี้และได้ มาเดินชม เที่ยวที่ม.เกษตรศาสตร์ชมพูพันทิพย์ ซึ่งที่ปีที่แล้วผมมาได้ผมไม่ได้เห็นดอกชมพูพันทิพย์แต่ปีนี้ ได้ชื่นชมกับความงาม ชมพูพันทิพย์ครับและจบด้วยเดินที่ดีแคทลอนบางใหญ่
สวัสดีครับ เวลานี้ก็เป็นเวลา 7:17 น.นะครับผม เวลาดี มีการเดินทางนะครับ เอาวันนี้เที่ยวมั่ว ทั่วไทยจะเดินทางไปบ้านรุ่นน้องทีมงานนะครับ ไม่อยู่บ้าน เป็นภารกิจ พิเศษ ไป งานบวชครับผมของ ตากล้อง 29 แคมปิ้งครับผม โอเคครับ การเดินทางวันนี้จะเป็นเช่นไรโปรดติดตามชมครับผม
ไหนก็ไปไม่ห่วงใครทั้งนั้น
แต่ขณะนี้
ชีวิตเป็นที่สนุกไป
ต้องไปถึงปลายทาง
วัน
ในเวลา 8:15 ครับ
แผนที่ไว้แค่ไปข้างหน้า ทะเลภูเขาเมืองใหม่ทุกคราที่อยู่ทั่วไทยไปไหนก็ไป
ปลายทางที่เราจะไปถึงนี่คือแถว
ไม่มีกำหนด ชีวิตไม่มีใคร
อำเภอบางกรวยจังหวัดนนท์
กลางวันกลางคืนออกหาประสบการณ์ที่ไหนไปเธอไม่ต้องหันหลัง ที่อยู่ทั่วไทย
โอเคครับผมเดี๋ยวก็เจอกันครับผม ที่ปลายทาง
ไปไหนก็ไป
ประเด็นคือแม่ไปห้างกันไง
ไม่มีกำหนด ชีวิตไม่มีใคร
แล้ววันนั้นไปกินหมูกระทะใช่ไหม
กลางวันกลางคืนออกหาประสบการณ์
ก็ ระเนระนาดเลย
ได้เวลา
แล้วก็ไปทริปอีก
ทางไหนไปเธอไม่ต้องหันหลัง
ออกเดินทางแล้วครับผม งานบวช
ที่อยู่มั่วทั่วไทยไปไหนก็ไป ไม่มีกำหนด
ของ ไม่อยู่บ้านนะผม
ชีวิตไม่มีใคร หลุดพ้นจากกรอบด้วยใจที่กล้า ปล่อยความเป็นคนสวยในธรรมชาติ พ้นจากกรอบด้วยใจที่กล้าปล่อยความเป็นคนเสรีธรรมชาติ
ปากเกือบแตกเมื่อกี้
สวัสดีครับมาขณะนี้ผมก็อยู่ตรง เซเว่นซอยกาญจนานะครับ รอ ไม่อยู่บ้านกับ สมาชิกตัวเล็กและ พ่อเขาอีกหนึ่งท่าน ซื้อเสบียงก่อนเข้าวัดต้นแก้ว เนื่องจาก ตอนเช้าเราก็ต้องเพิ่มพลังกันนะ แต่ เที่ยวมั่วทั่วไทยอย่างผม เช้าเช้ายังครับโดบกาแฟก่อน โดบกาแฟเซเว่นแทน ถ้าเกิดหาอะไรอัดเข้าท้อง เดี๋ยวประตูเขื่อนจะแตก <laughs> ตามนั้น สวัสดีครับ ขณะนี้ทีมงานเราก็ ขอเติมพลังก่อน เพื่อจะเข้าไป งานบวชของนาค ทวิตที่นายแคมปิ้งนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ นนทบุรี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 
โอเคครับเดี๋ยวค่อยเข้าไปเจอกันในงานบวชครับผม สวัสดีครับ ระหว่างรอ งานบวชเสร็จ ก็เดินมา เล่นที่ตรงริมน้ำนี่นะฮะ พามาชมบรรยากาศของวัดส้มเกี้ยงนะครับผม บรรยากาศภายในริมน้ำ ที่นี่ ก็มีให้อาหารปลาด้วยนะครับผม มีให้อาหารปลาด้วย เป็นไงครับบรรยากาศริมน้ำที่วัดส้มเกี้ยงณขณะนี้ น้ำเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ผักตบชวาเพียบ เดี๋ยวผมก็จะคง หาซื้ออาหาร เดี๋ยวเดินขึ้นไปซื้ออาหารปลา มา ให้ บริจาคทานให้กับสิ่ง สรรพสัตว์ณที่นี้นะฮะ อากาศก็พอเหมาะพอเจาะนะร้อนร้อน ร้อนไม่ใช่เล่นนะครับพี่น้อง ร้อนไม่ใช่เล่น เดี๋ยวเดินเพลินนะเดี๋ยวตกน้ำ บรรยากาศโดยรอบ ลิบๆนู่นไกลๆนู่นไหม น้ำเยอะน้ำเยอะมากนะที่นี่น้ำขึ้นเยอะ หรือว่าเป็นช่วงเวลาน้ำขึ้นก็ไม่รู้นะ โอเคครับเดี๋ยวผมหา เดินไป หาซื้ออาหารปลามาบริจาคปลาดีกว่า ทำทานดีกว่า
ไปไหนก็ไปไม่ห่วงใครทั้งนั้น ชีวิตเต็มที่สนุกไปวันวัน ติดแผนที่ไว้แค่ไปข้างหน้าทะเลภูเขาเมืองใหม่ทุกคราที่อยู่ทั่วไทยไปไหนก็ไป ไม่มีกำหนดชีวิตไม่มีใคร กลางวันกลางคืนออกหาประสบการณ์ที่ไหนไปเธอไม่ต้องหันหลัง ที่อยู่มั่วทั่วไทยไปไหนก็ไป ไม่มีกำหนดชีวิตไม่มีใคร กลางวันกลางคืนออกหาประสบการณ์ทางไหนไปเธอไม่ต้องหันหลัง ที่อยู่มั่วทั่วไทยไปไหนก็ไป ไม่มีกำหนดชีวิตไม่มีใคร หลุดพ้นจากกรอบด้วยใจที่กล้าปล่อยความเป็นคนสิ่งธรรมชาติ หลุดพ้นจากกรอบด้วยใจที่กล้าปล่อยความเป็นคนสิ่งในธรรมชาติ
ทำบุญมีความสุขมาก จัดไป20 บาทนะครับผม มือที่สองวันนี้จะเต็มคาราเบลไปเลย ไม่อยู่บ้านน้อย เอ้ยหัวมันตกไม่อยู่บ้านน้อย ขณะนี้ ก็ได้ทำพิธีสวด อยู่ด้านในนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะคงจะ <coughs> เดินเล่นอยู่บริเวณแถวนี้ ไปโฉบดูข้างนอกหน่อยว่ามีอะไรบ้าง แถวนี้ เราไปเดินเล่นข้างด้านนอกดีกว่าว่ามีอะไรแถวนี้ เมื่อกี้ แวบๆได้เห็น นกยุงนะ เราไปตามหานกยุงกันดีกว่าว่าอยู่ตรงไหน เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ บรรยากาศด้านนอกวัดก็ดูแบบร่มรื่นร่มรื่น ผมเจอแล้วครับนกยุง ผมเจอแล้วนะครับไปครับ ตามกันไป ไปดูนกยุงกัน เราต้องเดินเงียบๆนะนิ่งๆนะนิ่งๆนิ่งไว้ นิ่งไว้นกยุงจะได้ไม่ขยับ นิ่งไว้นิ่งไว้ อันนั้น เห็นเนี่ย นั่นไงครับเห็นหรือยังครับนะครับนกยุงครับไปครับไปครับ มาพบกับเที่ยวมั่ว ทั่วไทย ตามดูนกยุง ไปครับผมไปครับ ไปครับดูนกยุงกัน นี่ นี่ โอ้ย โอ้ยโอ้ย มีนกยุงแล้วมีเป็ดกาบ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 ด้วย เป็ดสวัสดี นะครับ นะครับเห็นไหมครับโอ้ย นกยุง เฉิดฉายมากนกยุง เราไปดู วิถีชีวิตของเป็ดกาบกาบกันนะครับ วิถีชีวิตเป็ดกาบกาบ เดินตามผมมาด้วยครับ เดินตามผมมาด้วยโอ้ยเป็ดกาบ ปรับมุมกล้องแป๊บนึง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็ดกาบกาบพวกนี้จะ เดินเข้าหากล้องกันไหม ไม่เดินเข้าหากล้องครับ เราขยับครับ แพลนมา เห็นไหมครับโอ้ ไม่ได้เป็ดครับไก่ครับไก่ กุ๊กกุ๊ก กุ๊ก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  โอ้ย สัตว์โลกผู้น่ารัก สัตว์โลกผู้น่ารักครับผม เรื่อง ไปไหนเป็ดจะเดิน ไก่พวกนี้จะเดินตามมา เอาจริงด้วยเห็นไหม เดินตามผมมาด้วยโอ้โห เรื่องจริง เรื่องจริงไม่ใช่อินนิยายแล้วปู่ย่าตายายกับกาบกับกาบ นี่ครับเขาตามผมมาด้วย เดี๋ยวนะ เขาเห็นเราเป็นพ่อเขาแล้วเขาหรือเปล่า โอ้ยน่ารักมาก สวัสดีครับขณะนี้ก็เที่ยวมั่วทั่วไทยอยู่ที่ มอเกษตรศาสตร์กำแพงแสนเอาวันนี้มา หลายช่อง YouTube แล้วนะ มีเอาดีๆไปไหน อยู่ด้านหลัง ส่วนทางด้านหน้าที่กำลังเดินไปอยู่ข้างหน้าคือ ช่องไม่อยู่บ้าน เมื่อเช้าได้ ไปที่ มีงานเฉพาะกิจ ไปงานบวชนาค ของพี่ท่านหนึ่งที่อยู่79แคมปิ้ง เขาบวช เลย ไปจุดรวมตัวที่บ้านของน้องแก้มเอาดีๆน้องแก้มไม่อยู่บ้าน ปีที่แล้วก็ได้มาที่นี่ครับ มอเกษตรศาสตร์มาดู ชมพูพันทิพย์แต่ ร่วง แต่ปีนี้ เรามาดูกันว่าร่วงหรือไม่ร่วงครับ เดี๋ยวรอสักครู่จะพาไปชม นี่ครับ ทีมงานเรา ห้ามจอดตลอดแนว มาครับเนี่ยเส้น โอ้ คนเยอะมากเลยวันนี้ เดี๋ยวค่อยพา ทุกท่านเข้าไปชมกันครับผม มีรถไฟฟ้าให้เช่าขี่ด้วยนะตอน ที่ผมมารอบที่แล้วเราไม่เห็นจุดนี้ นะ ตอนนี้เราก็เที่ยวมั่วทั่วไทยกับช่อง เอาดีๆไปไหนไม่อยู่บ้าน ก็ได้ พูดคุยกับน้องเขาว่าใช้ รถไฟฟ้านี้ต้องทำยังไงบ้าง สแกน QR code ยังไงอะไรยังไง เพื่อเป็นการเดินทาง ใช้ รถสกูตเตอร์ไฟฟ้า ขี่ชมชมพูพันทิพย์ครับผม นี่ครับต้นชม พูพันทิพย์นะฮะ รอบที่แล้วที่ผมมายังไม่ อดเห็นความงามนะครับผมรอบนี้ได้เห็น นี่นะ รอบนี้ได้ดูนะ รอบที่แล้วมาไม่ได้ดู เป็นอารมณ์ก็ประมาณนี้นะครับผม
ไปไหนก็ไปไม่ห่วงใครทั้งนั้น ชีวิตเต็มที่สนุกไปวันวัน ติดแผนที่ไว้แค่ไปข้างหน้าทะเลภูเขาเมืองใหม่ทุกคราที่อยู่ทั่วไทยไปไหนก็ไป ไม่มีกำหนดชีวิต
นี่คือคอนเทนต์ช่องเอาดีๆไปไหนนะครับ โอเค นี่ เที่ยวมั่วทั่วไทย นะครับ เดินชมกันครับผม
หนูไม่กลัวก็เรื่องของหนูสิพี่กลัว
เดี๋ยว เที่ยวมั่วทั่วไทยขอสัมภาษณ์ ช่อง ไม่อยู่บ้านนะ เพราะวันนี้เขามาอยู่บ้านเขามาดูดอกชมพูพันทิพย์นะครับผม
ค่ะ
รู้สึกว่าวันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับกับการมาดูดอกชมพูพันทิพย์ครับผม
ร้อนค่ะ
เช่นกันครับเที่ยว <laughs> ร้อนร้อนมากครับ
แต่เดาว่ามันยังบานไม่เต็มที่ค่ะ เพราะว่าถ้ามันร่วงแล้วเนี่ย ตรงที่พื้นเนี่ยต้องมีละ อันนี้ไม่มีแต่ คือมันหลอมแหลมค่อนข้างหลอมแหลม เพราะว่ามันบานไม่เต็มที่ ไม่รู้ว่ามันจะบานได้อีกไหม มันอาจจะเกี่ยวกับสภาพอากาศด้วยเดาไม่รู้
โอเคตามนั้นครับ
ครับ
เดี๋ยวมา คุยกับอีกท่านผู้ชมหนึ่งนะ คุณปูปูปู
ปูปู
จ๋า
คุณปูปู
จ๋าจ๊ะ
วันนี้ มาดูดอกชมพูพันทิพย์แล้วรู้สึกเป็นไงบ้างครับผม
รู้สึกว่าสวยแต่มันยังไม่ว้าวอ่ะเพราะว่ามันยังออกไม่เต็มที่อ่ะเออมันยังน้อยอยู่
มันน้อยมันน้อย ปีนี้มันน้อย
แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันเยอะอาจจะแบบ ว้าวได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แต่ตอนนี้คือมันดูแล้วมันสวยแต่มันยังไม่ว้าว
ถ้ามันเยอะมันก็จะเยอะแต่ถ้ามันน้อยมันก็จะน้อย
ใช่เที่ยวมั่วทั่วไทยเห็นด้วย
อ่าใช่ ไปอยู่ด้วยกันเลย
เห็นด้วยด้วยนะ
บรรยากาศ ภายในมอเกษตรศาสตร์ก็มี ประมาณนี้ครับผม ปีนี้สมใจครับได้ดูครับปีที่แล้วมาไม่เห็นครับผม โอเค bye bye ทุกคน ไปครับได้เวลาเดินทางแล้วไปกันต่อ
ไปไหนก็ไปไม่ห่วงใครทั้งนั้น ชีวิตเต็มที่สนุกไปวันวัน ติดแผนที่ไว้แค่ไป
ฮะ
ข้างหน้า ทะเลภูเขาเมืองใหม่ทุกคราที่อยู่ทั่วไทยไปไหนก็ไป
ตอนถอดหน้ากากออกก็เหลือตอนนั้น
ไม่มีกำหนดชีวิตไม่มีใคร กลางวันกลางคืนออกหาประสบ
เดี๋ยวพี่ดิจะกลับก่อนใช่ไหมคะ
โอเคสำหรับวันนี้ทริปกับ เพจ เจ้าของมาอยู่บ้าน เจ้าของเพจเสื้อไม่ใส่แต่ลูกทีมใส่ก็โอเคไม่เป็นไร ก็ สบายใจนะวันนี้นะได้ไป ทั้งงานบวชงานบุญ งานเดินชมสีชมพู มีความสุขดี แต่ผมขอตัวกลับก่อนนะฮะ นี่ครับไม่อยู่บ้าน บ๊ายบายพบกันครั้งหน้าครับผม
ไป
กับแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่ง สองท่าน
สองตัว
บ๊ายบายโอเค
ไปไหนก็ไปไม่ห่วงใคร ทั้งนั้น ชีวิตเต็มที่สนุกไปวันวัน ติดแผนที่ไว้แค่ไปข้างหน้า ทะเลภูเขาเมืองมา